เอาบ่เนี่ยเอาผู้ใดบ่เต้นนะผู้นั้นเป็นหลอน มันบ่ทันได้ไปเล่นที่หลวงรถเอา เอาเอาเดี๋ยวไปเล่นที่หลวงนั่น มันก็ไปแล้วมันเอาบ่เนี่ย เอาไปหาเต้นเจ้าของดิเอาเห็นหรือยัง เอาได้เพลงแล้วเอาเต็มที่
อ่ะอีกเครื่องหนึงของยายมิน
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ สายไปสายมาสายเอวนะแม่เออสายเอว เฮ็ดบ่ถือใจคู่ เอาขยับมัน เอาได้ยกมือขึ้นสองมือ สายไปมา ชูมือขึ้นสายเอวไปแล้วก็มาโค้งชึ่งโค้งชึ่งสายเอวนะ ชูมือขึ้น สายเอวไป แล้วก็มาโค้งชึ่ง ย่อตัว ใส่เอวนิดนึง แล้วมาโค้งชึ่งตามเสียงกลองบรรเลงชึ่งชึ่งโค้งโค้งชึ่งชึ่งชึ่งโค้งโค้งชึ่งชึ่งชึ่งโค้งโค้งชึ่งโปร่งโปร่งโปร่งโค้งชึ่งเอ้า ชูมือใส่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาโค้งชึ่ง ย่อตัวใส่เอวนิดนึง ย่อตัวใส่เอวนิดนึง แล้วมาโป่งชึ่งตามเสียงกลองบรรเลงชึ่งชึ่งโป่งโป่งชึ่งชึ่งชึ่งโป่งโป่งชึ่งโปร่งโปร่งโปร่งโป่งชึ่ง ชูมือขึ้นละใส่ กลัวเต่าตัวเอาไว้ที่ตาเต่าหัวมาไว้ที่ ใส่น้ำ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 เอ้ย ส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำ ส้มตำมะละกอส้มตำมะละกอส้มตำ หยอดน้ำปลานิดหน่อยปลาร้าถั่วหน่อยแล้วเอามาต่อยใส่น้ำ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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ไอ้นี่เราก็เป็นนิดหน่อยก็ที่เป็นคือกันนี่ละวะ ให้เราไป แด่ โอ้ โอ้ แด่แด่แด่ โอ้วันนี้ แด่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 โอ้โอ้เสียละ ไปว่าบอกนะไปหลีกที่ดวงดาวก่อน แด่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 โอ้ แด่แด่แด่ แด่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  แด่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  แด่แด่แด่ แด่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 
อย่ากวนนะถ่ายวิดีโออยู่
ใครวะ แมน
นั่นน่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอามันดังๆทางนี้มัน หนึ่งสองสาม อย่ามาเยอะครับพี่ รักที่ไม่ได้ครอบครอง แค่ขอแค่มองอันผมนี่ลบ เพื่อเพื่อจะต้องพี่น้ำ มืดยุติเราเดี๋ยวไว้ให้ตาย ไปใส่มือกับเม็ดคือเห็นหลายอยู่ว่ะ มือกับเม็ดคือเห็นหลายอยู่ เขาเจ้าไปงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้ง โอ้มามาอาจารย์มา เออพ่อเพียงดอกมาเล่นน้ำกันนี่ละ นี่ล่ะมือกับเม็ดนี่ก็ขึ้นรถมาหลายอยู่มือพนว่าเอื้อนผมผมอยู่ขอนแก่นว่ะมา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 
เฮ้ย วายทูเค
โอ้ยปกติขับรถมาก
วาย ทู เค วาย ทู เค
มีเช่า ดอกทานตะวันช่างงามหรู เหลืองเชิดชูปานแข่งแสงตะวันเมื่อมาเมื่อลูกเลิกผู้ใดงามกันไทย แดดจะร้อนลมจะแรงเพียงไหน เรามันลูกเสือ เรามันลูกเสือไทย มือชี้ผมมือชี้ เรามันลูกเสือไทยเรามาพร้อมใจฟ้อน เราพร้อมใจฟ้อนรำกันดิ วันลาลาคือจะทำ ทานตะวันช่างงามรู้เรื่องเชิญชูบานแห่งแสงตะวัน แดดจะร้อนลมจะแรงเพียงไหน หน้าแรงไหวไม่เหี่ยวและเศร้า เราไทยเรามาพร้อมใจเราฟ้อน ฟ้อนลำ ลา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  ลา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  โอ้ยครับ ลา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  ลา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 ดอกทานตะวัน ทานตะวันจะงามรู้ เรื่องเชิดชูบานแสงแสงตะวัน หนึ่งสอง ฉันเป็นนกมีหู ฉันเป็นหนูมีปีก ฉันเป็นนกมีหู โอ โอ วี วี อี เลิฟ เรารักกันเทิบเถิบ อ่านว่า love อ่านว่า love ความรักอยู่ที่ใจเอาเล่น ความรักอยู่ที่ใจ เอ้า สวัสดี ฉันรักเธอ เอ้าความรักมาอยู่ที่สูงความรัก
หมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำ อยากให้เจ้า